สวัสดีครับ พบกับผมหลิวเสเพนะฮะ จากช่องเสเพ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่ปูนะฮะ อ่างแม่ปูอำเภอห้างฉัตรนะครับผม มันจะมีสองที่แม่ปูเสริมงามกับใช่ไหม แล้วก็แม่ปูห้างฉัตรสองที่ชื่อคล้ายๆกัน ก็เพิ่งมาถึงอ่างนะฮะ ตอนนี้ก็คือตกใจฮะพอดีว่า <laughs> น้ำแห้งมาก ไม่ได้มานานมากครับอ่างนี้ ก็น้ำลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ มาถึงเมื่อกี้เจอนาสามท่านทางนู้นก็เขาบอกว่าน้ำลดมาหลายเดือนแล้วนะฮะ ก็ดูสภาพน้ำครับ แห้ง แห้งเหือดเลย <laughs> ทุกที่น้ำมันจะอยู่แถวๆโขดหินนะฮะ ถ้าฝั่งนู้นก็จะอยู่ติดกับโขดหินตรงนู้นเลย ตอนนี้ลงไปประมาณสี่เมตรห้าเมตรได้แล้วมั้งฮะ แห้งมากครับ เกาะโผล่เลยนะฮะ ทุกทีเกาะจะโผล่แค่ปิ่มๆนะฮะ ตอนนี้เห็นหมดเลย สุดๆ ไม่คิดว่าน้ำจะแห้งขนาดนี้ น่าจะปล่อยน้ำไปทำการเกษตรกันแล้วมั้งฮะ ทำนากันประมาณนั้น ครับก็ เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้แล้วกันเพราะว่า <coughs> น้ำมันแห้งเนาะ ปกติผมจะนั่งฝั่งนู้นแต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งน่าจะนั่งไม่ไหวละก็อยากมานั่งตรงนี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าอาการจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้วันนี้ผมมีภารกิจ ก็คือกะว่าจะมาตามหาปลานิลนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็จัดของเป็นอันเสร็จแล้วนะฮะเป็นเวลาแปดโมงแล้วนะฮะ มีปัญหาจัดของเป็นชั่วโมงฮะพอดีร่มผมมีปัญหานิดนึง ตัวจับร่มมันกางไม่ได้ฮะ ก็วันนี้จะตกเป็นระยะ สามจุดหก นะฮะ สามจุดหก เป็นรูปแบบของ balance แตะสองตะขอนะฮะแตะหนึ่งนอนหนึ่งนะครับ ทุ่นใช้เป็นตัวนี้นะฮะของนัดต้นเดี๋ยวผมขึ้นสเปคไว้ให้แล้วกัน แล้วก็เมื่อกี้ เจอทุ่นของใครไม่รู้หล่นอยู่ฮะน่าจะเป็น ทุ่นสปิลเปอร์นะฮะเขาน่าจะขาด ครับเอ่อระยะ สามจุดหก วันนี้ที่ผมตกจะใช้สายใหญ่หน่อยนะฮะ สาย สายเมนผมใช้สิบสองปอนด์นะฮะส่วนสายหน้าผมใช้สิบปอนด์นะครับ คราวที่แล้วมาอ่างนี้ใช้แค่แปดปอนด์นะฮะไม่รู้ว่ามีสัตว์ใหญ่แต่ว่า คราวนั้นโดนอ่าน่าจะเป็น ปลานวลจันทร์นะฮะ บัลเลอร์เลยฮะ เห็นตัวนะครับแต่ไม่ได้ตัวฮะ ก็งัดไม่ค่อยไหวฮะสุดท้ายก็เข้าตอแล้วก็ขาดไปนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะจะเจอตัวหรือเปล่านะฮะกับภารกิจของเรานะฮะหาปลานิลนะครับ ครับสำหรับเหยื่อตะขอ ตะขอที่แตะผมจะตกเป็น นวดนิ่มก่อนนะฮะ แล้วก็พอกด้วยอาหาร แบบบีบฝุ่นนะฮะ ส่วนตะขอยาวตะขอนอนผมก็จะใส่เป็นขนมปังนะฮะ แล้วก็บีบฝุ่นนะ ถอยเหยื่อยากแล้วนางเตี้ย ล่วงไปแล้วไม้แรก เอาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ เหยื่อเราล่วง อันนั้นทางฝั่งนู้นเขาได้ปลากันแล้วนะฮะ กระชังเขาลงน้ำแล้ว มาลุ้นกันครับ มีอาการมีอาการ ปลาเล็กแน่เลย เอ้าโดนครับโดน เอ้า ตัวแรกมาแล้วเอ้าเอ้า ยี่สกนะครับผม เอ้ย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  แฮ อย่าดื้อดิ ดื้อนะเราอะ เออ วิ่งออกอีกเอ้า เรียบร้อยครับผม แต่ที่ได้นี่เป็น ยี่สกนะฮะไม่ใช่ปลานิลที่เรา อยากจะได้นะฮะ แต่ก็รอดป่ามแล้วนะครับผม รอดป่ามแล้ว อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น นี่ครับผม ยี่สกนะฮะ แต้มแรกหมานครับมัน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  โอ้โห ไม้ที่สองโดนเลยนะฮะ ยี่สก ใส่กระสังก่อน มาไวมากครับผม แต้มแรกเรามาไวมาก <coughs> นี่เสียงเบาก็ต้องขออภัยหน่อยนะฮะพอดีผมเป็นหวัด เจ็บคอนิดหน่อย เสียงอาจจะเบานิดนึง น่าจะถอยผิดจุดนะฮะ ลอยขึ้นมา แล้วริ้วเลย มีเม็ดขึ้นนะฮะ เม็ดขึ้นเม็ดขึ้น ตอกเน้นๆแต่ไม่โดน ภารกิจสำเร็จแล้วฮะปลานิล แต่มันเป็นปลานิลน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะฮะ ก็ อยากได้ตัวเบ้อๆอยากได้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะ เก็บไว้ก่อน สองแต้มแล้วนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ว่าแล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมมันลอยค้าง ปลานิลนะฮะ เต็มปาก โดนปลาเล็กอีกแล้ว ไม่อยากวัดเลยว่ะ ครับตอนนี้เปลี่ยนมาตกเป็นไม้ตายแล้วนะฮะ ไม้ตายไม้ตาย จะได้เรื่องหรือเปล่า ไม่เป็นเรื่อง ครับผมตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วนะฮะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยขออนุญาตนะข้าวเช้าก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ เห็นมาตรงไม้ตายก็ มีอาการปลาเล็กอยู่บ้างนะครับแต่ว่า ก็ไม่โดนตัวครับ กินข้าวเสร็จผมจะตั้งใจตกอีกทีหนึ่งดูว่าจะ ได้เรื่องหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ตีอาหารเปล่าๆทิ้งไว้ก่อน เท่าที่ดูเมื่อกี้ฝูงปลาที่เข้ามาป่วนเรานะฮะ น่าจะเป็นปลาบ้ากับปลายี่สกนะฮะ เป็น ปลาเล็กล็อตที่เขาเพิ่งปล่อยไปนะครับ ตัวเท่านิ้วชี้ฮะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นะครับ ก็ ฝนตกละ อาการก็ เรื่อยๆฮะ มีปลาน้อยมากวนบ้าง เมื่อกี้ผม สับโดนตัวอะไรไม่รู้นะฮะ คันร้องเลยนะ แต่ว่า หลุดเฉยเลยฮะ งงเหมือนกัน เซฟก็ไม่ได้ทิ้งนะ อยู่ก็หลุด น่าจะเกี่ยวโดนตัวนะฮะ ไปนู่นละ น่าจะมีไซส์อยู่ตัวเมื่อกี้ มีฝนตกแล้วฮะ บรรยากาศฟินสุดๆ ก็มารอลุ้นกันครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าฮะ ดูบรรยากาศครับ โคตรฟิน บรรยากาศดีมากครับ ตกหนักเลยนะครับผมตอนนี้ ไม่เหรอ อืม อะไรนะ เมื่อกี้โดนนะครับแต่มัน เหมือนมันไม่เข้าอะฮะผมว่า ผมอาจจะวัดเบาไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันโดนนะผมรู้สึกนะเมื่อกี้ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะฮะใกล้จะบ่ายสองแล้ว อีกสักพักเราต้องกลับแล้วนะฮะ มีธุระต่อนะครับผม มีธุระต่อต้องกลับแล้ว เจอแต่ไซส์นี้อีกแล้ว โอ้ย ครับตอนนี้ สามโมงครึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวน่าจะกลับละ ก็เลย พาเพื่อนๆมาดูปลารวมของนะข้างๆนะฮะเหมือนจะได้หลายตัวอยู่นะ ก็มาดูกัน ได้หลายครับ
สามตัว
ปลานิลกะ
นิ้นล้วน รุดอ่ะรุดไปสามตัวพุดไปตัว
ปลาใหญ่ปูดกันนะ
พุดกลางเล้งไงแก ทุนหายไปแกน
ผมก็ถ่ายนี่
ครับเอาเลยเอ้ย เดี๋ยวไปปิกละ
นี่ มีไส้อยู่ด้วย มาธรรมดามาธรรมดา ได้กับปลาน้อยผม
ที่ฝันน้อยบอกว่ากวนตัวใด สองเจ็ด ป่ารุดสองตัว
อืม
ตัวท้ายนี่ขยันอีซุก วูบไปเลย สวน
อืม
พืช
ผมว่าสองตัวเหมือนติดนะฮะดึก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  หมอกหมอกสายปัดน้ำดังเนี่ยรุดว่ะ
เจ้าของกันที่ ถ้าตัวที่พุทธนี่แปลกับพุทธกลางเล้งหุ่นเสด็จไปไหนหู
มันถ้าจะตัวใหญ่ก็ครับ
ใช่ไหมครับ มันถึงว่าสวนกันอะ
อืม
สองแห่งบวกอะ
เรียบร้อย
เรื่องแต่ ถ้าทุนกับเจอเลย กลางน้ำกับมีบกกับมี
ครับก็ ทั้งอ่างนะฮะวันนี้มี ห้าคน จะมี น้าท่านนั้นหนึ่ง แล้วก็ ผมนั่งตรงนั้นอีกหนึ่งแล้วก็ ฝั่งทางนู้นอีกสามท่าน ก็ได้ปลากันทุกคนนะฮะ ไม่น่าจะมีใครปะนะครับเท่าที่ดู แต่ ก็ นะฮะมันเป็นปลาเล็กนะฮะ ปลาเล็กปลาน้อย ครับก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะฮะ ก็หมดเวลาละต้องกลับบ้านละผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยรวมวันนี้ก็ถือว่า สนุกอยู่ช่วงหนึ่งฮะช่วงเช้า ผมลงไม้แรก ไม่โดนนะเพราะผม ทอยผิดจุด แล้วทีนี้เปลี่ยนไม้ที่สองก็ เจอยี่สกเลยไซโลนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นปลาน้อย เข้ามาป่วนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เปลี่ยนไปตกเป็น ไม้ตายนะฮะ แต่ก็หลบปลาน้อยได้ครับแต่ว่าปลา ปลาใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าอยู่ดีฮะ ก็เงียบ เงียบบ้างเข้าบ้างนะเป็นป่าปลาย ก็ได้วัดอยู่บ้าง ครับโดยรวมวันนี้ก็น่าจะแค่นี้ฮะเดี๋ยว ผมโชว์ปลารวมก่อนละกันว่าได้เท่าไหร่ นี่ฮะปลารวมของเราวันนี้ โอ้ยดิ้นจังวะ เป็นยี่สกนะฮะยี่สกตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น พวกแก้มช้ำกับปลานิลนะฮะเดี๋ยวผมจะ ปล่อยที่เหลือไปเลยนะฮะน่าจะเอาแค่ยี่สกกลับนะครับ เพราะว่าเอาไปก็ขี้เกียจ ทำกับข้าวอยู่ดีฮะปล่อยไปดีกว่าให้มันไปโต แกมชำตัวนี้ไซส์สวยมากครับ สวยนะฮะ นี่ฮะ สวยมาก ไป มีปลานิลอีกตัวนึง ครับผมวันนี้รอดปามนะฮะแต่ภารกิจเราไม่สำเร็จนะฮะที่ว่าจะ อยากได้เอ่อปลานิลนะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ ก็ไว้รอบหน้าแล้วกัน ลงไปสิลงไปสิ ครับก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมกันมานะฮะก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม <coughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นหมายที่ไหนอะไรยังไงก็ มาตามลุ้นกันอีกทีนะฮะส่วนวันนี้ น่าจะ จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ